โอเคทุกคนครับ อันนี้เป็นคลิปรีเมคนะครับผม ไอคลิป อันนี้ผมรับไปได้เสียงมันแย่เกินไป ซึ่งคลิปรีเมคนี้เราจะมาสอนวิธีหา C.O.D.E นะครับ อันนี้หากับ C.O.D.E Saber อันนี้นะครับ เลยไปแล้วนะตัวกูในอดีต อ๋อไม่ อันนี้ผมกำลังแนะนำของตีสำหรับ C.O.D.E กับ C.O.D.E Saber อยู่ว่าตียังควรใช้ของไหนตี ซึ่งผมแนะนำเป็น King Sword กับอันนี้นะครับ เพราะช่วงต้นเกมไอช่วง5 reset เนี่ย King Sword กับขวานเบิร์ดดี้มันดีมาก อันนี้ผมก็แนะนำให้คุณใช้ C.O.D.E บายแล้วก็คิว ไอสามอย่างนี้ผมแนะนำให้คุณใช้ ไม่ดิ คิวกับไบอ่ะคุณควรใช้ในการตี C.O.D.E เพราะคุณยังไม่มี C.O.D.E นี่ แล้วคุณก็ตามผมมาเลย เอ้ยไม่ดิ คุณไม่ต้องตามผมมาช่วงนี้ผมยังไปไม่ได้แต่มันอยู่ข้างล่างนะ ให้คุณมองหาอันเนี้ย ที่มันอยู่บนสูงสุดผมลืมบอกไปมันใช้650 TP นะครับ โปรดฟาร์มก่อนเข้ามาตีด้วย นั่นไงนะอันที่อยู่สูงที่สุดคือ C.O.D.E dummy 5เอ้ยไม่มีเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่ง ผมจะตกตายเนื่องด้วยผมโดดว่าว ไอช่วงนี้พวกคุณกดข้ามไปได้เลยเพราะมันไม่มีอะไร ผมพยายามหาวิธีปีนอยู่ แล้วถ้า set item ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมผมใช้ของนั้น มัน แบบผมพยายามรีบทำคลิป เพราะมันเป็นคลิปรีเมคมันไม่ใช่คลิปแบบ ต้นฉบับแบบไม่ได้คลิปมาใหม่สดๆร้อนๆอะไรแบบเนี้ย ผมเลยก็รีบๆทำหน่อย แล้วผมขอรหัสอันนี้คนอันนี้ที่ใช้เอเลี่ยนมาแล้วนะครับ เขาคงไม่บ่นหรอก เพราะผมก็ไม่ได้เอามาทำอะไรอยู่แล้วเนี่ย ก็แค่เอามารีวิวของ ไม่ดิ ก็แค่เอามาหาของ ซึ่งถ้าเป็นวิธีตีผมแนะนำให้พวกคุณ อันนี้ ใช้ ถ้าแบบพา reset อยู่ก็ใช้ขวานกับอันนี้เวอร์ดี้ไปเลย แต่ถ้า12 reset ให้ใช้โรสกับดาบอันนี้ไปเลย ดาบเจวิล มันจะแรงดี โอเค อันนี้ผมก็ตัดมาตอนอันนี้แล้วนะ แล้วก็ตกตึงๆ นี่อยู่นี่ เปิดอะไรให้พร้อมนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ถึงแม้มันจะสู้ง่าย แต่มันก็ตีแรงอยู่ดีนะครับ ถ้าเสียงดังไปผมก็ไม่รู้นะ ผมอันนี้พยายามปรับตัวกับดาบอีเวนต์ของรหัสคนอันนี้เอเลี่ยนอยู่ ของคนอื่นเขา ผมใช้ไม่เป็นเอาง่ายๆ ใช้ไม่เป็นเลย ซึ่งสิ่งที่ควรระวังไว้เป็นพิเศษแล้วก็คือหัวนูบที่มันจ้องจะยิงคุณ มันค่อนข้างแรงเลยส่วนไอ้หัวนูบอันนี้ไม่ต้องระวังก็ได้มันไม่ค่อยแรง แต่หัวนูบที่มันจ้องจะยิงคุณเดี๋ยวโคตรแรง กำแพงด้วยกำแพงก็แรง มันโคตรแรงเลยผมรับไม่ได้ คุณดูดิเลือดเป็นโอ้โห7 ล้านแม่งโดนยิงแป๊บเดียวแม่งเลือดจะหมดหลอดแล้วน่ะ มึง0%จริงปะเนี่ยมึงโดนบัฟมาหรือเปล่าเนี่ย ก็ ระวังนะครับคอยดูเลือดตัวเองไว้ดีๆไม่งั้นก็จะมีสภาพเหมือนผมตอนกำลังฝึกใช้ดาบอันนี้ เอสโพชั่นมาเข้า ตอนพากย์นี้เสียงมันไม่ได้ยินอะไรเลยสงสัยมันจะนี้ พยายามแบบเอ้ยให้คนพากย์มันได้นี้โฟกัสมากที่สุดแหละผมว่านะ นี่เมื่อคุณตีเสร็จคุณจะได้ตังค์เท่าไหร่ไม่รู้กับอีก15 TP แล้วก็ ฮะ1เวลคงไม่ใช่มั้ง แล้วคุณก็จะได้โค้ดมาครอบครองซึ่งโค้ดอันนี้ใช้ในการตี 50% เพื่อเอา C.O.D.E Saber นะครับไม่งั้นคุณตีไม่ไหวหรอกเชื่อผม ซึ่งถ้าเป็นโค้ด dummy 50% ผมแนะนำว่าห้าม ไปโดนถ้าหัว noob ยิงเพราะแม่งโคตรแรง แบบแรงจริงๆอะโคตรแรงแบบแรงขี้แตกเลยอะ ส่วนในคน ส่วนคนที่ผมเชิญมาอันนี้ผมเชิญมาเล่นๆไม่นึกว่าเขาจะรับ โอ้โหเหมือนการพากย์มันเป็น spoil อะไรบางอย่างไม่ spoil เข้าใจ ซึ่งถ้าเป็นไปได้อย่าตีคนเดียวนะครับไม่งั้นไม่ไหวโอกาสไหวแม่งน้อยมาก นี่คุณดูเลือดผมคุณดูเลือดผมแม่งตีโคตรแรงเลย นี่คุณเห็นไหมแม่งตีโคตรแรงเลยไอ้หัวนูบเนี่ยแม่งตีแรงชิบหาย ตีแรงขี้แตกขี้แตกระเบิดระเบิดเลยที่แม่งตีแรงขี้แตกขี้แตกระเบิดระเบิดเลย อันนั้นมันมีเคาน์เตอร์โบนมาเลยไม่กลัวเลย แต่ผม นี่เมื่อคุณตีเสร็จกูจะได้35 TP กับเงินอีกเท่าไหร่ไม่รู้ ซึ่งเมื่อคุณตีตัวนี้เสร็จคุณจะได้ C.O.D.E Saber โง่ๆมาหนึ่งอัน ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำเพราะของมันไม่ค่อยคุ้ม อย่าตีเลยมันไม่ค่อยคุ้ม หน้าตา C.O.D.E Saber ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่รอผมหาให้เจอกัน นี่ไงเจอละ ตัวในอดีต หยิบมันออกมาซะ นี่ C.O.D.E Saber ฟันครั้งละ 0.9 วิ ถึงจะเร็ว ถึงจะแรง แต่ไร้ประโยชน์ ขอให้ทุกคนอันนี้ enjoy กับคลิปนี้นะครับ เพราะบางคนมันถามว่าโค้ดหาไงผมก็เนี่ย ทำไปแล้วเนี่ย